ผมเชื่อว่าทุกคนเจอความท้าทาย ทีนี้เนี่ยเราจะก้าวข้ามในแต่ละเรื่องนะครับ แต่ละเหตุการณ์เนี่ยมันมีวิธีการหรือมีเทคนิคไงให้เราข้ามแต่ละเรื่องนี้ได้บ้างไหมครับบอส
ครับครับอันนี้เราขอแชร์ ขอถามด้วยแชร์ด้วยนะครับน้องกุ๊ก
ครับ
นะครับในฐานะที่เป็นคนหนึ่งที่เผชิญความท้าทาย ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในหลายเรื่องในช่วงสั้นๆนะกุมภามีนาเนี่ยนะครับ
ครับ ครับครับ
แล้วก็พวกเราด้วยทุกคนนะครับว่าคำถามคือเราคิด อย่างไรกับความท้าทายหมายถึงว่าเรามองความท้าทายที่เราเผชิญอยู่เนี่ย เราคิดอย่างไรก่อน
อืม
นะครับขอเป็นสองมุมนะเป็นสองมุมคือเราคิดในมุมบวกหรือเราคิดในมุมลบนะครับกับสิ่งท้าทายนั้นนะครับตรงนี้เป็น keyword สำคัญแล้วนะครับว่า
ครับ ครับ อืม ครับ
เราคิดอย่างไรกับความท้าทายที่เผชิญอยู่นะครับเอาจริงๆนะจริงๆนะ
อ่าคืออันนี้ก็ถามผมด้วยนะ
เอาที่เผชิญตอนนั้นเอาที่เผชิญตอนนั้นอ่ะเอาจริงๆเลยนะ
ครับผมเอาจริงๆเลยเนี่ย
เรามองยังไงครับโอเคครับ
คือจริงๆอันนี้นี่ผมนะครับบอสถ้าเป็นผมเนี่ยผมไม่มีทางมองบวกได้เลยลบล้านเปอร์เซ็นต์ฮะ
อืมอืมอืม
เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเป็นเรา ทำไมเกิดขึ้นกับเราทำไมถึงไม่เป็นคนอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีทางผมไม่มีมุมแวบที่จะไปมองไปทางบวกแล้วมองในทางโลกสวยได้เลยนะณขณะนั้นณขณะนั้นที่มันเกิดขึ้นนะครับลบอย่างเดียวเลยฮะ
อืม อืม อืมอืม ใช่ ขอบคุณความชัดเจนของน้องกุ๊กนะครับ
ครับ
ทุกคนเลยนะณวันนั้นที่เผชิญกับปัญหาอุปสรรคความท้าทายเนี่ย จะให้มองบวกตอนนั้นเนี่ยนะมันเป็นเรื่องที่ท้าทายอีกเรื่องนึงนะ
อืมครับ
ไอ้เรื่องตรงหน้าเนี่ยก็ท้าทายแล้ว ไอ้พยายามมองบวกเนี่ยก็เป็นเรื่องท้าทายภายในที่สำคัญอีกนี่คือความจริงนะนี่คือความจริง
ครับ
และไอ้นี่เป็นเรื่องสำคัญของการที่เราจะก้าวข้ามเลย น้องกุ๊กมองอย่างนี้ไหมครับว่าคนทุกคนบนโลกนี้ล้วนแล้วแต่เผชิญแล้วเจอความท้าทายทั้งสิ้นจริงไหม
อืมจริงครับ
ที่น่าแปลกใจก็คือคนที่ผ่านความท้าทายเนี่ยนะครับ เขาผ่านมาได้ง่ายจริงเหรอ
อืม
หรือคนที่ผ่านความท้าทายเนี่ยเขาไม่เจออะไรที่มันต้องเสียน้ำตาจริงเหรอ
อืม
ถ้าคนที่ผ่านความท้าทายมาได้เนี่ยเขาไม่บาดเจ็บระหว่างทางที่เขาเผชิญสิ่งนั้นจริงเหรอ นะครับ
ครับ
นะครับแล้วลองไปดูนะคนที่ยอมแพ้คนที่ล้มเหลวเนี่ยนะครับ ชีวิตเบื้องหลังจากที่เขายอมแพ้เนี่ยชีวิตเขาเป็นยังไงครับ แปลอย่างนี้ได้ไหมครับว่าเขาก็จะแพ้ไปเรื่อยๆเพราะเขาเมื่อเจอความท้าทายนะครับระดับเนี้ยเขาจะถอยหมดเลยจริงไหม
ครับครับ
แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ผ่านไปได้เนี่ยพอเจอความท้าทายระดับเนี้ยเขายังพอกล้อมแกล้มรับมือมันได้
อืม
เหมือนกับคุ้นเคยว่าผ่านมาแล้วนะครับ
ครับ
โอเคอย่างไรก็ตามแต่ ขอบคุณน้องโก๊กที่แบบตรงไปตรงมาแล้วบอกว่าใครก็ตามแต่เจอตรงนั้นมองบวกไม่ได้เลย
ครับ
ยอมรับเลยนะครับ
อืม
ผมเองก็เป็นอย่างนั้นคือมันจะมองได้ยังไงนะครับ แต่ แต่มุมมองที่เรา เผชิญอยู่เนี่ยนะครับ จะเป็นตัวที่พาไปสู่ solution หรือทางออกเรื่องนี้นะครับ
อือฮึครับ
พอจะมีสักแวบไหมครับที่ปลอบใจตัวเองในเชิงบวกมีไหมครับน้องกุ๊กตอนนั้นนะ
อืม พอพ้นสถานการณ์สักนิดหนึ่งนะฮะมาสักประมาณช่วงเวลาหนึ่งก็เริ่มปลอบใจตัวเองเริ่มมองเริ่มพยายามเพ่งมองดูว่าเฮ้ย
มีไหม อืมอืม
มันถ้าจะอยู่สถานการณ์แบบนี้มันก็ชีวิตเราก็ดำดิ่งลงไปด้วยนะพยายามหาเรื่องอื่นทำอะไรเงี้ยครับบอส
อืมอืม อืมอืมอืมแล้วไอ้ความคิดบวกหรือลบครับที่ทำให้กุ๊กผ่านเรื่องนั้นมาได้
ก็ต้องคิดเชิงบวกขึ้นมาสักหน่อยหนึงครับบอส
อืมอืมพอจะเป็นแค่ว่า ความชื่นใจนะมีเรียกว่าแสงสว่างปลายอุโมงค์แสงสว่างที่พอจะคลำทางได้นะแล้วก็มองเห็นได้
ครับ อืม ครับ ครับ
มีพลังชีวิตขึ้นมาจากการคิดในเชิงบวกอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยผมว่ามันเป็นส่วนผสมที่กุ๊กพูดอ่ะเรียวมากเลยจริงมากเลยแล้วมันเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ ครับ
คือสำหรับผมนะครับผมมองว่า ทัศนคติหรือมุมมองที่มีต่อสิ่งที่เราเจอเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นก่อนครับน้องกุ๊กนะครับแล้วก็ทุกคนนะครับ
ครับ
คือถ้ามองลบเนี่ยเราก็มองว่าสิ่งนั้นทำลายชีวิตฉุดรั้งชีวิตฉุดรั้งความสำเร็จ ทำลายชีวิตเราฉุดรั้งชีวิตเรา แล้วก็ฉุดรั้งความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนะครับ
อือฮึครับ
หรือ ไอ้ความท้าทายเนี่ยพาชีวิตเราตกต่ำ นะแย่จังเลยเวรกรรมอะไรนักหนาที่ต้องมาเจออย่างนี้ฉันทำกรรมอะไรไว้นะนู่นนี่นั่นสารพัดที่เราจะผุดขึ้นมาในความคิดเลย
ครับ อืม ครับ ครับ
นั่นคือ ทัศนคติที่มีต่อความท้าทายตอนนั้นซึ่งมันเป็นอย่างนั้นทุกคนแหละนะครับ
อือฮึ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าในมุมบวกเนี่ยนะครับที่พอจะมีแสงสว่างได้บ้างเนี่ยนะครับยิ่งถ้าใครมีครูบาอาจารย์ดีอบรมมาดีจิตใจถูกพัฒนามาดีนะครับจะมีเสียงในหัวผุดขึ้นมามีเสียงครูบาอาจารย์ผุดขึ้นมามีเสียงธรรมะผุดขึ้นมาหรือ มีต่อมเอ๊ะผุดขึ้นมาว่าไม่ใช่สิความท้าทายเนี่ยมันคือตัวหนึ่งที่มายกระดับเรามา ให้เราเรียนรู้นะครับมาปลดปล่อยศักยภาพแท้จริงของเราที่อยู่ภายในในการรับมือกับสิ่งนั้นนี่แหละโอกาสที่ฉันจะเติบโตอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
อาจจะมีเสียงครูบาอาจารย์ผุดขึ้นมาณเวลานั้นหรือเสียงตัวเองผุดขึ้นมาณเวลานั้น
ครับ
ตรงนี้เป็น keyword สำคัญของการก้าวข้ามเลยนะครับ
ครับ
เราก้าวข้ามความท้าทายทัศนะผมคือก้าวข้ามด้วยทัศนคติครับส่วนการลงมือทำนั้นเป็นผลจากที่เรามีทัศนคติแบบนั้นครับ
อืม
คือเราเนี่ยจะทำอะไรก็ตามแต่มันมาจากความรู้สึกมาจากความคิดถูกไหมครับถ้าเราไม่คิดสิ่งนี้เราไม่รู้สึกอย่างนี้เราจะไม่ทำอย่างนี้เด็ดขาดเลยจริงไหม
ครับ อือฮึครับผม
ทุกวันนี้ เราทุกคนเนี่ยไม่มีใครบังคับถูกไหมครับเราทุกคนไม่มีใครบังคับ เราทำทุกอย่างมาจากความคิดความเชื่อทัศนคติเราทั้งสิ้น
ครับ
อย่าบอกว่าใครกดดันให้เราต้องทำอย่างนั้นนะครับเพราะเชื่อว่าถ้าใครกดดันเราที่สุดแล้วเราจะไม่ทำสิ่งนั้นจริงไหมน้องกุ๊กว่าจริงไหม
อืม จริงครับ
ดังนั้นใครจะบังคับเราเพราะโตหมดแล้ว
ครับ
ใครบังคับเราแทบจะไม่ได้เลยนะครับยิ่งคนรุ่นใหม่ปัจจุบันนี้นะครับถ้าไม่พอใจงานฉันก็ลาออกถูกไหมครับ
อืมครับ
ดังนั้นเอาเข้าจริงใครบังคับเราไม่ได้นะครับแต่เราทำสิ่งนั้นเพราะความเชื่อความคิดความรู้สึกของเราประมวลเป็นการกระทำออกมานะครับทีนี้เมื่อเราเผชิญความท้าทาย
อืม
ตัวแปรสำคัญจุดเริ่มต้นเลยคือ ทัศนคติที่มองสิ่งนั้นจะเป็นจุดที่ เรียกว่าตัดเชือกเลยว่าสิ่งนี้จะเป็นยังไงจะไปซ้ายไปขวานะครับ
ครับครับ
พอพูดตรงนี้น้องกุ๊กอยากจะเสริมอะไรไหม จากประสบการณ์ตัวเองที่เจอ
คือผมต้องย้อนกลับไป
ท้าทายอยู่นะครับ
เมื่อนานแล้วเหมือนกันที่บอสจะพูดคำนี้อยู่เป็นประจำว่าจริงๆแล้วเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งตรงหน้าเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหานะครับแต่การตีความหมายของเราหรือทัศนคติของเราเนี่ยนะครับมันจะทำให้เรื่องนั้นเนี่ยมีปัญหาก็ได้หรือว่าไม่มีปัญหาก็ได้ก็คือผมจำคำพูดของบอสเนี่ยเหมือนผมก็ติ้งแวบเหมือนกันตอนที่มันเจอสถานการณ์ที่มันไม่ดีในชีวิตแล้วผมก็พยายาม
อืม อืม
remind ความคิดตัวเองว่าเรื่องอะไรที่มันจะดึงเราขึ้นกลับมาได้นะบอสนะผมก็
ครับ
จริงแล้ว สุดท้ายแล้วการจากกันเนี่ยผมจำคำพูดของบอสได้ชัดเจนเลยขออนุญาตนิดหนึ่งเรื่องส่วนตัวนะครับก็คือบอสจะพูดชอบพูดกับผมเสมอว่าจริงๆการพบกันเนี่ยเป็นเรื่องชั่วคราว แต่การจากกันเนี่ยเป็นเรื่องถาวร ไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตายสุดท้ายคนเราต้องจากกันอยู่ดีแล้วผมเอาสองเรื่องนี้มาบวกรวมกันบอสคือการมองปัญหาและการตีความของเรากับเรื่องที่บอสบอกว่าการพบกันการจากกันเนี่ยวันเดียวที่ผมมีความรู้สึกสูญเสียหลังจากนั้นผมเริ่มตั้งสติขึ้นมาได้หลังจากนั้นผมเริ่ม เป็นคนที่ดูแลครอบครัวเป็นคนที่ support ครอบครัวหลังจากวันแรกที่ผมมีความรู้สึกว่าผมเสียใจที่สุดเนี่ยบอส
อืมอืมอืมครับ
ครับ
สัมผัสได้จากเสียงเมื่อครู่นะแล้วก็ไอ้ความรู้สึกเนี่ยเรียวนะเรียวนะครับจึงหยิบหัวข้อนี้ขึ้นมาว่า
ครับ ครับ
เวลามันเกิดขึ้นนะครับสิ่งเดียวที่จะพาเราผ่านไปได้คือทัศนคติหรือมุมมอง
ครับ
ทัศนะแปลว่าการมองเห็นคติคือความเชื่อนะครับ
ครับ
ทัศนคติคือมองผ่านความเชื่อครับเรามองเห็นทุกอย่างผ่านความเชื่อของเราทั้งสิ้นเลยนะครับ
ครับ
ถ้าจะปรับชะตาชีวิตนะครับมาปรับที่ความเชื่อตัวเราเองนะครับ
อืม
แต่ความเชื่อมีใครผิดบ้างไม่มีใครผิดนะครับความเชื่อนะครับแต่ความเชื่อไหนเหมาะสมกับสถานการณ์ฟังใหม่นะครับความเชื่อไหนเหมาะสมกับสถานการณ์นะครับที่จะพาให้เราเนี่ยยิ้มได้เมื่อภัยมานะครับตั้งสติได้นะครับเมื่อมีความท้าทายขึ้นมาแล้วเชื่อว่าทุกคนสามารถจะผ่านเรื่องราวต่างๆนั้นไปได้นะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับเมื่อกี้แตะเรื่องของความเชื่อมีคำพูดของครูบาอาจารย์หลุดเข้ามานะครับแสดงว่าไอ้ก่อนที่เราจะเจอปัญหาหรือความท้าทายเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเรามีการเรียนรู้ที่ดีนะเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะเจอหนังสือที่ดีและเราเรียนรู้นะครับที่จะทำความเข้าใจกับมันเนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับอาวุธนะครับทางความคิดเวลาเผชิญสิ่งนั้นจริงๆนะน้องกุ๊กว่าจริงไหม
ครับครับผมจริงครับ
นะครับ นะครับทีนี้อีกเรื่องนึงนะครับฟังแล้วเนี่ยนะครับ ที่ปรึกษามีผลไหมที่ปรึกษาเอ่ยคำพูดใครบางคนที่ยืนเคียงข้างเราณวันที่เราเผชิญความท้าทายเนี่ยมีผลต่อการก้าวเดินของเราไหมครับน้องกุ๊ก
มีผลครับบอสครับมีผลอย่างแน่นอนเลยนะครับเพราะว่าคือถ้าเราเองเนี่ย สมมุติว่าเราไม่เคยได้เรียนมาไม่ได้ได้รับคำแนะนำมาการดำดิ่งกับความรู้สึกตรงนั้นเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นแล้วมันไม่เหมือนคนว่ายน้ำไม่เป็นกำลังจะจมน้ำแล้วไม่มีใคร ยื่นมือมาช่วยครับบอสทีเนี้ยคำปรึกษาหรือที่ปรึกษาเนี่ยคนข้างๆคอยสะกิดหรือให้คำแนะนำหรือความปลอบใจอะไรบางอย่างเนี่ยมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราไม่ได้เดียวดายอยู่ในโลกส่วนตัวที่ของเราคนเดียวนะ
ครับ
มันก็ยังมีคนบางคนที่เขา ให้คำแนะนำเราช่วยเหลือเราทางด้านความคิดความรู้สึกนะครับก็ทำให้เรา กลับขึ้นมาตั้งสติได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันครับบอสผมถือว่ามีผลมากๆเลย
มีผลมากนะครับทีนี้อยากถามประเด็นนี้เพิ่มเติมนิดเดียวนะเพราะว่าน้องกุ๊กเนี่ยคือคำตอบเลยวันนี้ครับ
ครับ
ระหว่างคำแนะนำกับการที่เขาเนี่ยเข้าใจความรู้สึกเราณเวลาเนี้ยเอาจริงๆนะ
ครับ
คำแนะนำบอกให้ทำนู่นนี่นั่นกับเขาเข้าใจเราว่าเรารู้สึกยังไงเราเป็นยังไงเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าให้จัด priority 1 2เนี่ยให้อะไรเป็น1เป็น2ครับ
คือผม เอาความเข้าใจเป็นอันดับหนึ่งนะครับบอส
กดไลค์
ครับความเข้าใจเป็นอันดับหนึ่ง
คำตอบนี่เร็วมากนะครับผมสังเกตว่าบางทีเวลาเรา <coughs> เจอความท้าทายเนี่ยนะครับและมีใครคนหนึ่งเข้าใจเรา มีใครคนหนึ่งรับฟังเรา มีใครคนหนึ่งเดินเคียงข้างเราด้วยความรู้สึกว่าเรากำลังบอบบางนะเรากำลังอ่อนแอนะครับแค่เข้าใจความรู้สึกนะ มันพาเราฟูขึ้นไปเยอะมากเลย
ครับ
ทั้งที่จริงๆเนี่ยนะครับ ผมว่าเราทุกคนที่ฟังไลฟ์นี้อยู่เนี่ยเรามีวิธีการก้าวข้ามความท้าทายโดยทั้งสิ้นผมมั่นใจอย่างนั้น
ครับ ครับ
ด้วยศักยภาพด้วยวัยวุฒิด้วยคุณวุฒิด้วยสิ่งที่เราเผชิญมาแต่ในยามที่เราอ่อนแอเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย เราไม่ได้ต้องการคำชี้แนะนะ
ครับ ครับ
<laughs> แต่เรากลับรู้สึกว่า จริงๆเราในความลึกเรารับมือกับมันได้ เราไม่ได้ถึงกับแย่ที่สุดแต่เราต้องการกำลังใจและใครสักคนที่เข้าใจความรู้สึกเรานะ
อือฮึครับผม
แค่เข้าใจนะแค่นั่งข้างๆเนี่ยแค่จับมือเนี่ยนะ
<chuckles> ครับ
<laughs> หัวเราะ
<laughs>
ไปโดนไหมโดนไหม <laughs> แล้วเป็นอย่างนี้จริงอันนี้ผมพูดนะคนที่ผ่านเรื่องราวต่างๆมาอย่างหนักนะอย่างหนัก
ครับ <laughs>
แล้วเราต้องการใครสักคนหนึ่งที่เข้าใจความรู้สึกนะครับ แล้วเราจะมีทัศนคติที่ดีค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเหมือนคนป่วยอ่ะ
ครับ
คนป่วยเนี่ยเมื่อได้ยาดีก็ค่อยๆฟื้นฟูมันไม่ใช่เป็นปาฏิหาริย์ที่ลุกขึ้นยืนเลยในวันเดียวนะครับมันค่อยๆฟูขึ้นฟูขึ้นฟูขึ้น
อือฮึ ครับ
ดังนั้นจึงเป็นความหมายว่า เราควรจะมีกัลยาณมิตรอยู่เคียงข้างเราควรจะมีคนที่เราเนี่ยเกื้อกูลกันนะครับ จะมีคนหนึ่งมีสองคนสามคนมีเป็นทีมก็ยิ่งดีนะครับตรงนี้จะมีส่วนสำคัญมากเลยทำให้เราเนี่ย ก้าวข้ามความท้าทายได้นะครับโอเคนะครับพอมาถึงจุดนี้แล้วน้องกุ๊ก อยากจะแชร์ อะไรไหมที่เกิดขึ้นตอนนี้ครับ
ครับคือ หลายคนนะครับที่เข้ามาฟังนะครับก็จะเห็นว่าในช่วง3 EP เนี่ยผมหายไปเพราะว่าผมสูญเสียคนในครอบครัวไปนะครับ1คนก็เป็นพี่ชายแท้ๆนะครับเราก็มี2คนพี่น้องนะฮะแล้วก็คือครอบครัวผมเนี่ย ไม่มี เราเสียพ่อตั้งแต่เรายังเด็กทั้งคู่นะครับก็เหลือผม2คนแล้วก็แม่ใช่ไหมครับแล้วก็
อืม
มีลูกพี่ลูกน้องอีกคนหนึ่งที่บ้านทีนี้พอเสียผู้ชายไปคนหนึ่งเนี่ย พี่ชายไปคนหนึ่งเนี่ยก็จะเหลือผมเป็นผู้ชายคนเดียวที่บ้านใช่ไหมครับแล้วตอนนั้นเนี่ยไอ้วันที่มันสูญเสียมันค่อนข้างที่จะกระทันหัน เพราะว่ามันเร็วเขาเป็นโรคหัวใจวายเฉียบพลันมันก็เลยกระทันหันเลยทำให้ทุกคนไม่ทันตั้งตัว มันเลยทำให้ผมมีความรู้สึกเหมือนที่คุยมาตั้งแต่ต้นว่าเฮ้ยอะไรมันเกิดขึ้นกับเรานักหนาในชีวิตนะครับสถานการณ์มันทำไมมันเกิดขึ้นกับเราทำไมไม่เป็นคนอื่นทำไมเงี้ยเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับแล้วก็
อืมอืม
วันนั้นเองเนี่ยผมก็ นะครับผมก็จะมีบอสมีพี่หญิงมีอาจารย์นิกรอาจารย์นิกรนี่อยู่ด้วยนะครับก็มีคุณก้อยอีกคนหนึ่งที่จะคอยอยู่ข้างๆมาตลอดนะครับ แล้วก็รู้สึก มองลบตั้งแต่วินาทีแรก <laughs> ไม่ใช่พระเอกไม่ใช่บัญชา
อืมอืม
<laughs> มองโลกสวยไม่ได้เลย
<laughs> เดี๋ยว ทีนี้เดี๋ยวนะพี่ขยายความให้เดี๋ยวทุกคนว่าเฮ้ยทำไมกุ๊กเนี่ยเสียพี่ชายหนึ่งคนทำไมอ่อนแอจังเลย
ครับ
มันมีก่อนนั้นมีสองสามเรื่องครับอย่างนี้ขออนุญาต
มีสองสามเรื่อง
<laughs> มันลุมมาตุ้ม
ขออนุญาต shortcut มาตรงนี้
ชัดคัดชัดคัดชัดคัดเดี๋ยวคนจะฟังแล้ว
มาลงมาตุ้ม shortcut มาตรงนี้
อะไรกุ๊กมันทำไมน้องกุ๊กที่มันอ่อนแอจังเลยมันสองสามเรื่องครับสองสามเรื่องเอาเป็นว่ามันก็เป็นวันที่
สองสามเรื่อง shortcut มาถึงตรงนี้
มันเป็นวันที่ทำให้เรารู้สึกว่าอะไรมันมาลุมมาตุ้มท้าทายเยอะแยะไปหมดเลยนะแล้วฉันจะผ่านเรื่องนี้ได้ยังไงนะครับโอเค
อารมณ์เหมือนแบบรัสเซียโจมตียูเครนเลย
<laughs>
<laughs> มาหลายดอกมาหลายดอกนะมาหลายดอกนะครับก็แต่พอมันเหมือนมันถึงจุดที่เราแบบเฮ้ยอึดอัดจริงๆก็คือจุดที่สูญเสียพี่นี่แหละแล้วก็ ผมก็มีบอสมีอาจารย์นิกรมีพี่หญิงมีพี่ลินมีคุณก้อยนะครับที่อยู่ข้างๆกันและดูแลกันนะครับแล้วก็มีนี่พี่สุด้วยพี่สุนี่ไปร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัวขอบคุณพี่สุด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยครับพอเรามีความรู้สึกเฮ้ยคือตอนนั้นเนี่ยถ้าผมไม่มีบอสไม่มีอาจารย์นิกรมีพี่หญิงมีคุณก้อยนะผมก็ไม่รู้นะผมจะคิดหาทางออกเจอไหม คำว่าทางออกเนี่ยผมไม่ได้คิดร้ายกับตัวเองนะแต่มีความรู้สึกว่าตัวเองมันหงอยๆเศร้าๆขาดความเป็นชีวิตชีวาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเลิกมัน คือมันงงอ่ะผมว่า <laughs> ผมมันก็ไม่ได้สูญเสียการใช้ชีวิตนะแต่มันงงกับชีวิตว่าจะต้องทำยังไงอะไรต่อนะครับก็มี ม
อืมี
ทั้งหมดเนี่ยที่ผมเอ่ยชื่อมาเนี่ยก็ให้คำแนะนำจนกระทั่ง ผมอยากสวดมนต์บอส ตั้งแต่ผมเกิดมาในชีวิตนะจนอายุ 40เนี่ยผมพูดตรงๆนะบอสในเขี้ยวแขนเนี่ยผมสวดมนต์ทุกวันทุกวันนะผมไม่เคยสวดขนาดบวชเป็นพระใส่พระเหลืองนะผมยังไม่เคยจะสวดเลยก็สวดตาม
อืมอืม <laughs> อืม
พิธีของพระคือทำวัดเช้าทำวัดเย็นแต่ว่าตั้งใจสวดเองเป็นเรื่องเป็นราวไม่เคยในชีวิตเลย เพิ่งจะเริ่มพอเพิ่งจะเริ่มเสร็จปุ๊บก็ประกาศเป้าหมายใหญ่เลยผมไม่เคยสวดมนต์ขออนุญาตศาสนาอื่นด้วยนะครับผมไม่เคยสวดคาถามหาจักรพรรดิอะไรทั้งหลายแหละไม่รู้จักด้วยคาถานี้เป็นของใครแต่พอพี่หญิงแนะนำให้สวดผมก็อยากจะสวด
อืม
พอสวดเสร็จปุ๊บก็ตั้งเป้าหมายใหญ่เลยตั้งเป้าหมายสวด109จบ วันละ 109จบนะครับรวม99วันรวมทั้งหมด10,000กว่าจบ
อืม
<laughs> ประกาศเป้าหมายให้โลกรู้ไปเลยประกาศเป้าหมายให้โลกรู้ไปเลยคือผมมีความรู้สึกพอเราเจอเรื่องท้าทายในชีวิตพอเริ่มตั้งสติได้ผมหาเรื่องท้าทายใหม่ที่ทำให้เราเนี่ยเดินออกจาก
อืม อืม ครับ
การสูญเสียเดินออกจากวังวนที่มันซึมเศร้าไปสู่ความท้าทายใหม่ในชีวิตแล้วเรามีความรู้สึกว่าความท้าทายใหม่ในชีวิตเนี่ยมันช่วยส่งเสริม อันนี้ความเชื่อส่วนตัวนะดวงวิญญาณพี่ชายผมด้วยอะไรผมด้วยผมก็เลยเฮ้ยมาหมกมุ่นกับเรื่องพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ครับ
อืมอืมอืม อืม อ่ะนะครับทีนี้ขออนุญาต shortcut มาตรงนี้
ครับ
พอน้องกุ๊กเจอ ทางออกหรือมีเรื่องต้องทำมันทำให้ความสนใจเราเนี่ยนะครับมาอยู่ในจุดที่ส่งเสริมให้เรา
อืม ใช่ ครับ
เรียกว่ามีกำลังใจหรือไปในทางบวกก็คือการสวดมนต์ก็ดีการทำเพื่อความหมายบางอย่างนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นการปรับมุมมองจากมุมมองที่เรามองไปจุดนั้นน่ะว่าความท้าทายนั้นมันคือปัญหาเนี่ยแต่เรารู้สึกว่าถ้าเรามีอะไรบางอย่างมาทำสิ่งนี้แล้วมันไปชดเชยสิ่งนั้นได้หรือทำให้เกิดกำลังใจเกิดไปเติมสิ่งนั้นนะครับก็เลยอยากทำขึ้นมานะครับจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ยมันก็รู้สึกว่า
ครับ
เริ่มมีทางออกเริ่มก้าวข้ามสิ่งนั้นได้จริงไหม
ครับจริงครับม
นะครับ
ันเริ่มทำให้เรามีความรู้สึกว่ามัน เริ่มออกมาจากโซนนั้น <laughs> ออกมาได้เยอะนะฮะ
โอเค แต่ตอนที่มันมืดมืดสนิทเนี่ยมันก็อย่างว่าเป็นทุกคนนะทีนี้
ครับ
ผมอยากสรุปอย่างนี้ครับน้องกุ๊กนะครับเดี๋ยวพอดีอาจารย์นิกรเข้ามาเติมอาจจะเติมความคิดเห็นด้วย คือ <coughs> ผมมองว่าทุกคนเวลาเจอความท้าทายเนี่ยทัศนคติของเราเนี่ยนะครับที่มีต่อสิ่งนั้นเนี่ยจะเป็นปัญหาที่แท้จริงไม่ใช่ความท้าทายนั้น
ครับ
แต่ยอมรับว่าใครเจอเรื่องนั้นนะมันคือปัญหาแล้ว
อืม ครับ
<laughs> แต่เมื่อถึงวันนี้แล้วนะครับขอเป็นคำครูแล้วกันนะครับคำของอาจารย์ชาญวิทย์เนี่ยนะครับว่าวิธีการมองปัญหานั่นแหละคือปัญหาที่แท้จริง
ครับ อืมครับ
วิธีการมองปัญหานั่นแหละคือปัญหาที่แท้จริงนะครับ
ครับ
ทีนี้เมื่อเราเริ่มเห็นว่าเอ๊ะเรามองถูกหรือผิดนะครับ มันคือการเรียนรู้ครับข้อหนึ่ง มันคือการเรียนรู้เราเรียนรู้ที่จะรู้จักความท้าทายนะครับการเรียนรู้นี้จะยกระดับจิตใจ
ครับ
ยกระดับภูมิจิตของเราให้สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นวิธีการยกระดับก็คือการฝึกฝนการทำบางสิ่งบางอย่างนะครับโอเคจะทำมาก่อนน่าจะเจอปัญหาหรือกำลังทำระหว่างที่เราเผชิญสิ่งนั้นก็ตามแต่ เราเรียนรู้รู้จักความท้าทายนะครับแล้วก็เป็นการกลับมายกระดับตัวเอง ในจังหวะเดียวกันเลยนะครับข้อหนึ่งนะครับคือเรียนรู้
ครับ
รู้จักความท้าทายนะครับพอเราเข้าใจอะไรบางอย่างแล้วนะครับมันจะก้าวมาข้อ2อัตโนมัติเองเลยครับก็คือปรับตัวกับความท้าทาย
อืม
เราจะปรับตัวได้ปรับจิตใจได้ปรับวิธีการได้หา solution ที่เหมาะสมได้กับความท้าทายและอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเช่นนะครับ พฤติกรรมของคนเราเนี่ยเปลี่ยนยากมากนะจนวันหนึ่งที่เจออุบัติเหตุทางชีวิต
ครับ
จะมีผลต่อการเปลี่ยนพฤติกรรมเลยเช่นบางคนติดเหล้ามากแต่พอเจออะไรบางอย่างที่เป็นความสูญเสีย
อืม
นะครับหรืออะไรบางอย่างกระทบจิตใจเลิกเหล้าได้เลยนะบางคนเลิกบุหรี่ได้เลยนะ
อืม
บางคนบอกเลิกยากมากเพราะเป็นพฤติกรรมนะครับแต่มันเปลี่ยนได้ครับเมื่อวันหนึ่งที่เรานะครับ มีช่วงเลี้ยวหักศอกของชีวิตนะครับหรือเราเข้าใจมันอย่างถ่องแท้แล้วปรับตัวกับความท้าทายได้แล้วอยู่สิ่งนั้นอย่างมีความสุขได้หรืออยู่กับสิ่งนั้นได้อย่างไม่รังเกียจเดียดฉันและรู้สึกว่าสิ่งนั้นน่ะมันคือของที่คู่กันเหมือนพระอาทิตย์คู่กับพระจันทร์นะครับความสำเร็จก็คู่กับความล้มเหลวความรวยคู่กับความจนฉันใดฉันนั้นนะครับเราไม่สามารถจะหลีกหนีหรือว่าไปอยู่อีกมุมโลกหนึ่งเพื่อจะไม่เจอกับความท้าทายได้แต่มันคือสิ่งที่อยู่คู่กันนะครับ แล้ว3สุดท้ายนะครับ มันเป็น automatic มากเมื่อเราปรับตัวกับความท้าทายได้นะครับไม่นานเกินรอเลยเราจะอยู่เหนือความท้าทายเราจะเหยียบความท้าทายหรือเราจะก้าวข้ามความท้าทายไปได้อย่างง่ายดายเลยแล้วเมื่อไหร่ล่ะเราถึงจะอยู่เหนือความท้าทายก็ถอยกลับไปว่าปรับตัวกับความท้าทายแล้วยังรู้จักความท้าทายรู้จักกับความหมายที่มันเข้ามาให้เราเผชิญแล้วยังแต่ยอมรับนะครับ กลับไปที่ข้อแรกเลยทัศนคติและคำครูจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงกับการรับมือครั้งนี้มากเลยครับ